สบายดีพี่น้องไปสู่ผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
ซื้อหมกหน่อไม้ โอ้ยลืมเอาเนี่ยไปถิ่มซ้ำ
หึ มานี่ก็ ใช่บอลนะลูก เอาลูกชาย
สวัสดี
เอาสิไปเห็ดกิน
สวัสดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อกับเขามาแล้วจักได้อีหยังแน่หรอก
เนาะ
ยังบ่ได้เบิ่ง
เพียบ
ฮะ
มักพริก มักเล่นอืม มักถั่ว
เพียบมักพริกมักเล่นนะเสิ
ก็สิซื้ออย่างของกิน กับแพงพี่น้องเอ้ยกับแถมไปเบิ่งเขาเฮ็ดน่ะ
เป็นอะไรบ่เป็นตาอยาก
อืมยามมันบ่ถึกปากเจ้าของบ่จักแนวสิกิน
นอกจากซื้อมาเห็ดกินเอง
อืม ปลานิลก็โลละยี่สิบเจ็ดพัน
ขึ้นอีกเลย
ปลาดุกยี่สิบห้า
เออ
ผมบ่ได้ซื้อมาดอกพวกนั้น
บางอย่างเขาไปหนึ่งพักพี่น้อง
แล้วก็ซื้อผักอีตู่ซื้อหยังมา
ดึงเงินผ้าแพร่นี่นะมาปกหนาเจ้าของตกใจเบิด
แม่นบ่บักเถิก
มา
บ่ห้าม บ่าวลุงสุริยาเอ
มา มาชอบมาพัดอีกเทวิสิบ่ยบ่ได้ติงบ่ได้นิ่งเลยผ่ามาปกหนาเอา
้ย บ่าวลุงสุริยาเลียเบิ่งป้าลุงดูหะเลียเบิ่งนั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดู
เอา เอาออกก่อนยังมือตาหลอกล่ออยู่
บ่าวลุงสุริยา ได้ยินเสียงเลยได้นี่นะลูกเนาะ บักเถิกได้ยินเสียงเลยเนาะลูกเนาะ
ได้ยินเสียงแต่ว่า ยังบ่เห็นหูพี่น้องเอ้ย
เอ้ ย
คนเดียว
บ่าวลุงสุริยา เจ้าอย่าดื้อเด้อพ่อสิกินข้าวแล้วพ่ออยากกินข้าวแล้วเด้
เดียวพอ
เจ้ากินอิ่มมันเจ้าก็นอนบัดนี้
เอามานอนเอามานอนอู่เขาสิกวดเฮือน
เนาะ เจ้ากินอิ่มแล้วเจ้าก็นอนเนาะบ่ครับเนาะ เนาะบ่เถิกเอ้ยไปไปไปเฮ็ดกินพุ่นอืม
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
อืมไปไปไปฟัง มันฟังอยู่พี่น้องเอ้ยฟังเสียงเว้า
จำสงสัยจำเสียงได้แต่ว่ายังบ่เห็นหู
อืม ไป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 เอ้ยยังบ่เห็นได้ยินเสียงแต่ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นหู เมินตาอยู่ได้หักว่าบ่หักบ่เห็นหูเนาะ
อืม
ไม่เมินตาได้เห็นหูบ่ยังบ่เห็นเด้เนาะ หูจัก สองเดือนบ่
เออ
เฮาก็บ่มั่นใจลืมเลย ลูกสาวก็ใหญ่เนาะมันจะหึงเลย
เดือนกว่าๆนี่มั้งน่าสิเห็นนี่แหละ
นี่ก็เดือนหนึ่งเดือนกับสามวันเลย
เอ้า
อืมอืม
เอ้าใส่แพมเพิร์สบ่นี่
ใส่ จักมันหิวยังอีโลนอ้าปากกองกองกอง
เอ้า เอ้า
น้ำก็กินอิ่มหิวเข่าวบ่เฮ้ย
เอ้า
<laughs> หิวเข่าวบ่
อืม
น้ำหิวเข่าวบ่จัก
อยากกินข้าวแล้วบ่
อืม
จัดซีรีแลกแล้วบ่เดี๋ยวนี้หึ
แต่ยังบ่ให้กินดอกพี่น้องเอ้ย
เอ้า เอาอี เอ้า
แต่เมื่อบ้านเมื่อบ้านมันทางผู้ใดก็ไผก็อยากให้ป้อนว่ะป้อนเขามันว่ะ
อืม เอ้า
มันสิได้เอ็นไม้เพิ่นว่ะ
หยุมหน้าเจ้าของ
สิได้ไม้ไว้เพิ่นว่ะ
โอ้
บ่ป้อนเขาแล้วบ่ไม้เพิ่นว่ะ
หยุมหน้าเจ้าของ
ก็ยามันดอก เนาะ
อืม
อืม มาเบิ่งของกินก่อนพี่น้องซื้อยังมาแน่เนาะอันนี้ อู้ผักอีตู่ซื้อมา เวลาให้ซื้อบ่ซื้อเนาะ มัดเท่าไรแล้วนะ ผักอีตู่กำเท่าไรนะ เออ สองพันกีบ บาทหนึ่งหรือสองบาท อืม เว้นมีหยังวะ โอเคพี่น้องตำหมักถั่วกันเนาะ
บ่อยากพากกับข้าวมื้อนี้ มีแต่ผักกับผัก มีแต่ซีนเนี่ยซีนตอนเดียวและซีนไก่ที่เหลือเป็นผักเบิดพี่น้องเอ้ย ผลิตภัณฑ์ผักเบิดอันนี้ก็หมกหน่อไม้
หนึ่งพัก
หนึ่งผัก ส้มผัก ตำผักอันนั้นก็ดี ตำหมักถั่วเด้ หมักถั่วก็อยู่ในจัดอยู่ในผักส่วนหนึ่ง ประเภทผักเนาะ บ่หลายอย่างพี่น้องเอ้ยลงมือลงมือ
หนึ่งผักกาดดอกผักกาดซอมมาแหละ หรือยัง หืม
<laughs> สิได้กินข้าวบ่เฮ้ย
อืม
สิได้กินข้าวบ่บักเทิกน้อยห้องอะไรแง่ๆแง่ๆนะ
ห้องเห็นยังวะ นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ อืม อืม ไปดิพี่น้องอีกรอบหนึ่งเอา
เออมาครับมาเลยกินข้าวเว้ยข้าวก่อนมาดูมาเฮ้ยเออเออเอออ่ะอ่ะ กินข้าว มากินข้าวกินข้าวกินข้าว เนี่ย นั่นน่ะ มันจะพาอยู่ตู่มากินเนาะ
อืม มันจะดอก
เออน่ะเออน่ะเออน่ะ
เก่งเลย
หอมหอมเลย
นะ เขาบอกไม่เบียร์หรอก
โยมแม่ค้ามันจะเอาเบียร์มาขาย มันเป็นอะไรเนาะหมกน้ำไม้หมอยเนาะ
ตายไปกับเบื่อ
อืม
ตามกันนะพี่น้องมันจะผุนพด
แซ่บอยู่ไหม
ข้าวกิน ก็ที่สิบ เป็นลูก
กินข้าวสวยนำกันพี่น้องเลย บ่แม่นข้าวเช้าได้เป็นข้าวสวยเลย
สมพักเขาขันเอง
เออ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 
นี่ก็หนัง เลยเจ้าเหมือนยักษ์ไปทำ
กินข้าวก่อนมาครับเอ้ย ให้พ่อแม่กินข้าวก่อนลูก
นอนแต่เฮิงน้ำมันว่าเมื่อยนอนนะ
อืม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 
อยากนอนนะฮะ
มานอนได้เลย
มันอยากนอนเลยเอานมกินอีก จังรับ
สุภาพบัวเลยบ่นี่
อืม
ฮะ เออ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  เออเออ
ไม่เลย
เออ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  เหลื่อมตาบ่
เหลื่อมจังเด้ อืม กินนี่ก่อน บ่ได้หายได้ห้องอะไรนี่ บ่ แง่ อืม อืม มันบอกกินไม่อยากกินนมข่อย บ่ อยากกินนมแม่นะ ยอมแล้วนะนมให้ลูกกินนะบ่เคย
มันบ่กิน
แต่มันกินตลอด
อ้าปากก็ป้องป่องทำบ่ดู
คืออ่าปากหานแต่ขวดนม น้องเอ้ย นอนเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้ นี่คือตา นอนเด้อ แม่สิกินข้าวหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวพอคิดทาง
นี่คือนอนแล้วเสือกเสือก นมต่อยปากนี่
สิรับแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนมต่อยปากนั่นแหละโอเค
น้องพักกันยัง
เขายังยังมีน้ำหอมอยู่ ตายแล้วไปหาอยู่หากินดิสมั้ย
ไปไป
ไม่ได้ไป บ่อยู่
ลูกไปบอก
ไม่นะ ซื้อกิน
คือว่าบ่มีหมู่
อ๋อ
หมู่ที่ไปนำกันนั่นได้สัก ญาติเท่านั่นได้สัก
ไปมั้ย ว่ามันจะมาบาดเนาะแม่
อืม มาคนเนาะพอรักสาว เรารวมหมดแล้วเมื่อแล้ว
ตายจะเป็นเมื่อ
พาแม่เมื่อแล้ว สร้างแก้ว
ใช่เปิดแล้ว
มันจะไปซีจะเผื่อมันหนึ่งห้องซีในบ้านเนาะ
หาเงินได้หน่อยบ่
อืม อยากไปกิน
โอ้ย แต่เมื่อวานเนี่ยเขาเลย
เรื่องตามเนาะ
มันที่เหลือไหม
แดดจากสองนะ
มันสว่างสิ อืมใช่ สว่างสว่าง
จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ มากดติดตามรับชมช่องทำให้พาแซ่บเนาะ เอาไปปล่อยใหม่คลิปหน้าพู้นแหล้วยังบ่ทันนอนแล้วนะแต่อยากหลับแล้วลูกชายน่ะหาเด้หาเด้เว้าแอๆๆขึ้น <laughs> ไปละสบายดีสบายดี